ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ พายุเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่พี่น้อง อยู่ทางพี่ฝนตกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแล้วพายุเข้า สำบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้อง เข้ามาชม ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดี
มาพี่น้องมา
กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
ฝนก็ตกแจกๆ
ได้ตำถั่ว ป่นมะเขือใส่ปลาดุกพี่น้อง แล้วก็ต้มไข่ ผักขะแยงคุยตำถั่วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อนะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ตั้งแต่มื้อคืนนี่พี่น้อง ป่านนี้ยังบ่เซาอยู่ หาจับจิหล่อแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน ถ้ามันแฮงเนี่ยได้อยู่เนาะ อันนี้มันบ่แฮง
ไม่ได้
เออ แต่ทาง ถ้ามันทางมันเล่นหัว เก็บจิหล่อแล้ว
มันแบบเกลือ
ของหามันลวกอยู่ ลวกปลา ไหลน้ำปลารวยๆ
บ่ได้ไปเบิ่งนี่จ้ะ
มันไหลลวกอย่างนี้ บักถุงดำออกฮอดที่ มานี่ก่อน นี่เขาแม่ นี่แก่
ยังหลอกไปหลอกมาน้ำความรู้ โอ้ย ลูกใหม่ลูกมือ แซ่บค่ะ เดี๋ยวนะ
อืม <laughs> พอดีนะ
มันเป็นไง
ไปเรื่อย
ไม่ตรงประเคิง อืม
อืม ไปเรื่อยครับ
อยากมาคึกคัก
โอ้เหมือนจะเข้าง่ายครับผม
เบิดมือไง
อืม มันบอก
อืม
อืม หน้าตาที่หนาเนาะ นี่คือกระดูกเลย หากินไม่ใหม่ไม่งัวจ้ะ ก็มากินหนัง
ปล่อยเนาะ ง่วงมันปล่อยโลด
งานเป็นงานเนี่ยแค่นั้นเลย
อืม
งานนี้มันยังถือนี่ มันมีเงินเพราะ แล้วเขาแล้วฮะ ว่าอึด
แล้วก็งานคน
ขาย ขายงานนี่มันบ่มีงานนะ งานนั้นมันมีเหี่ยมีงาน
อืม สิรอหลายฝนตก
แม่บ่ได้ว่าตอบบ่ได้
น้ำฟังหัว แล้วก็น้ำท่วมมันก็บ่ได้ไปเบิ่ง
เฮ้ย เป็นจำเนียนถูกกว่า ก็เล่นเขามันแห้งเลย หาคำหัว หัว ตกอันนี้ท่วม ฝนมันก็ตกมาเพื่อน มามันก็แดด มันตกตอนยามฮะ ง่ายหิวหนา
ตรงไปตรงหนึ่งทีเดียวเนี่ย
เอ๊ะ
อืม
ไปหาใส่ชื่อ หาใส่ทอ ปากง่ายมันต้องเฮ็ดดีคือเขาเฮ็ดนะ
มันเรือมันก็เห็นของเขา มันก็บอกไปตรงมันปากไง
เอาเนี่ยโต มันจะหาใช้ท้อง ปากง่ายๆต้องได้สามขาครับ มาเป็นจีนนะ ต้องเช็คนะ
โอ้ยเหมือนมาเหมือนมา
เดินยินเสียงนะ ยินแต่เสียงฝนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี